ปัจจุบันมีการพูดถึงเขตปกครองพิเศษทางเศรษฐกิจ เขตปกครองพิเศษทางวัฒนธรรม และการรวมกลุ่มจังหวัดในการพัฒนา พรรคของท่านมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร
ผมได้กราบเรียนไปเบื้องต้นแล้วนะครับว่าวันนี้เราได้เห็นบทเรียนเราเห็นอุปสรรคเราเห็นข้ออ่อนข้อแข็งของการกระจายอำนาจมาร่วม30 ปีมานี้เราคิดว่าวันนี้ถึงเวลาที่มีความจำเป็นแล้วว่าถ้าจังหวัดไหนพร้อมที่จะจัดการตนเองเนี่ยประชาธิปัตย์สนับสนุนแน่นอนเช่นวันนี้ถ้าจะบอกว่าระยองพร้อมไหมถ้าระยองพร้อมที่จะจัดการตนเองเนี่ยประชาธิปัตย์สนับสนุนเลยเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่จะบอกว่าหรือว่าภูเก็ตพร้อมไหมวันนี้ท่องเที่ยวภูเก็ตเนี่ยนำเงินเข้ามาประเทศนับเป็นแสนแสนล้านเนี่ยเขาจะดูแลตัวเองได้หรือยังถ้าดูแลได้เนี่ยประชาธิปัตย์สนับสนุนเลยให้ภูเก็ตเป็นจังหวัดจัดการตนเองนำร่องเพราะฉะนั้นนี่คือรูปแบบพิเศษที่ประชาธิปัตย์จะส่งเสริมหรือเมื่อสักครู่ผมพูดไปแล้วว่าแม่สอดอย่างนี้ให้เป็นเมืองการค้าชายแดนได้ไหมถ้าเป็นอย่างนี้ได้เป็นมหานครแม่สอดให้ดำเนินการไปหรือแม้กระทั่งเกาะสมุยอย่างนี้นี่คือรูปแบบที่พรรคประชาธิปัตย์เราดูแลมาตลอดว่าเมืองไหนมีความพร้อมเราจะสนับสนุนให้มีเป็นจัดตั้งเป็นองค์กร พื้นที่พิเศษขึ้นมานะครับเมืองมหานครเองเช่นหาดใหญ่อย่างนี้ถ้าวันนี้บอกว่าหาดใหญ่มีความพร้อมที่จะเป็นมหานคร พื้นที่สมัครใจกันเช่นหาดใหญ่นครตอนนี้เป็นเทศบาลนครหาดใหญ่รอบๆนครหาดใหญ่ไม่ว่าตำบลคลองแหก็ดีคอหงก็ดีควนลังก็ดีบ้านพลุก็ดีอยู่ล้อมรอบหาดใหญ่มารวมกันเป็นหนึ่งมีปริมาณมากขึ้น มีประชากรมากขึ้นพื้นที่มากขึ้นอย่างนี้เป็นมหานครหาดใหญ่ก็ได้
ครับ
ยินดีสนับสนุนถ้าเป็นความเห็นพ้องของพื้นที่เพราะฉะนั้นรูปแบบอย่างนี้ครับประชาธิปัตย์เลยคิดว่าหลังจากที่เราได้สรุปบทเรียนมาช่วงหนึ่งช่วง30 ปีแล้วเนี่ยเราเห็นจุดอ่อนเราเห็นจุดแข็งแล้ววันนี้เราจะพาเมืองเดินไปทิศทางไหนเนี่ยผมคิดว่าการเขียนกฎหมายต้องปรับให้สอดคล้องกับความต้องการของเมืองเป็นหลักเราไม่สามารถไปเขียนอย่างเดียวและให้ทุกเมืองเหมือนกันหมดได้แล้วเพราะเราทราบข้อเท็จจริงแล้วว่าเมืองแต่ละเมืองเนี่ยศักยภาพไม่เหมือนกันข้อเท็จจริงในพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเราต้องปล่อยให้ความเป็นอิสระของพื้นที่ให้เขาปล่อยพลังในการพัฒนาพื้นที่เขาออกมาให้เต็มที่
ครับขอบคุณคุณนิพนธ์นะครับ คำถามเดียวกันนี้ผู้ที่จะตอบเป็นลำดับถัดไปนะครับขอคนนิดนึงฮะ คุณจาตุรนต์ฉายแสงจากพรรคเพื่อไทยนะครับทวนไหมครับปัจจุบันมีการพูดถึงเขตปกครองพิเศษทางเศรษฐกิจทางวัฒนธรรมหรือการรวมกลุ่มจังหวัดในการพัฒนาท่านมีนโยบายเกี่ยวเรื่องนี้อย่างไร1
ครับ ครับ
นาทีครับ
เขตปกครองพิเศษทางวัฒนธรรมนี่อาจจะผมยังคิดว่าเขาจะยากและนึกไม่ออกนะว่าจะหมายถึงยังไงแต่ว่าเขตปกครองพิเศษทางเศรษฐกิจ อันเนี้ย เป็นเรื่องที่ต้องสนับสนุนนะครับEEC ก็เป็นเขต เศรษฐกิจพิเศษนะครับแต่ว่าเพื่อไทยจะเสนอเขตเศรษฐกิจพิเศษ ในทางที่มันน่าจะก้าวหน้ากว่า EEC นะครับในสัก 4-5 จังหวัดภาคละแห่ง มีการยกเลิกกฎหมายที่เป็นอุปสรรคทั้งหลายโดยเฉพาะการที่จะทำในเรื่องนวัตกรรมทำเรื่องใหม่ๆแล้วมีปัญหาติดขัดกฎระเบียบการบังคับใช้กฎหมายระบบ แรงงานข้ามชาติเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ต้องมีการแก้ไขส่วนที่เราไม่ได้ใช้คำนี้ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจเท่านั้นก็คือเรื่องแบบ จังหวัดจัดการตนเอง
ครับ
เลือกตั้งผู้ว่าในจังหวัดที่พร้อมอันนั้นมันไม่ใช่ด้านเศรษฐกิจหรือด้านวัฒนธรรม
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ
มันเป็นเรื่องรวม